เม็กซิโกรวบลูกชาย ราชายาเสพติดเอลชาโป วันที่ 6 มกราคม 2566 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ากองกำลังความมั่นคงเม็กซิโกจับกุมนายโอวิดิโอ กุสมาน อายุ 32 ปี ลูกชายของนายฮัวคีน เอลชาโป กุสมาน ราชายาเสพติดชาวเม็กซิกัน ที่ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำสหรัฐอเมริกา ในเมืองกุลิกันทางตะวันตกเฉียงเหนือ ก่อนเจ้าหน้าที่จะนำตัวขึ้นเครื่องบินทหารกลับมาที่กรุงเม็กซิโกซิตี้เพื่อดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติดค่ะสำหรับนายโอวิดิโอเจ้าของฉายาเอลรัตตอนหรือว่าหนู ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้นำกลุ่มในสังกัดของแก๊งซีนาโลอา เป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ของเอลชาโป นอกจากนั้นเขายังถูกกล่าวหาว่าช่วยดูแลปฏิบัติการค้ายาเสพติดของพ่อ นับตั้งแต่เอลชาโปถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในสหรัฐเมื่อปี 2560 ส่งผลให้ทางการสหรัฐประกาศรางวัลนำจับสูงถึง 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 170 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นายโอวิดิโอเคยถูกจับเมื่อเดือนตุลาคม 2562 ก่อนจะได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา เนื่องจากสมาชิกแก๊งซีนาโลอาเปิดฉากใช้ความรุนแรงโจมตีก่ออาชญากรรม และสร้างความปั่นป่วนให้กับสังคมค่ะ